วันนี้สภาพน้ำนะครับ สภาพน้ำที่โรงเรียนเทศบาล1ตอนนี้เต็มสนามแล้วนะครับ คณะครูก็ นะครับลงมาดูน้ำ <laughs> พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมาถ่ายรูปเซลฟี่กัน นะครับ น้ำจะท่วมถึงน้ำจะท่วมแต่เราก็นะครับไม่เครียดครับเพราะว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะว่าโรงเรียนอยู่ติดกับ ริมคลอง นะครับริมคลองลำเชียงไกร พอน้ำเต็มปุ๊บน้ำหนุนมานะครับน้ำก็จะดันเข้า บริเวณโรงเรียน อันนี้เป็นเรื่องปกติของเรียนเทศบาล1แล้วครับ อยู่ในช่วงที่นักเรียนสอบเสร็จพอดีนะครับแล้วก็ปิดเทอม สนุกสนานกันครับคุณครูไม่ซีเรียส ดูแต่ละคนแต่ละท่า <laughs> เอาฟุตบอลมาเตะเลยไหมครับเอาฟุตบอลมาเตะเลยไหม <laughs> เอาลูกบอลไปลูกบอลไปนะ
โอ้ยตายแล้วโรงเรียน ปีมาเนี่ยครูค้ากับมาล่างโรงเรียนใหม่โอ้ย
<laughs> เอาเห็นเป็นกรรมการ <laughs> อ้าวลูกบอลมาแล้วครับ โอ้ <laughs> นำทีมหัวหน้าทีมกุจาครับหัวหน้าทีมกุจา <laughs> เอาเขียดใครก็คว้างไป <laughs> ทำไปเถอะนะพวกแก <laughs> ฮะ ห้ามให้เด็กหน่อยเรียนเด็กหน่อยมาเรียนแทนเด็กหน่อย <laughs> เป็นความชินแล้วครับ ครูสุภัตตานะครับเป็นความชินของโรงเรียนเทศบาล1แล้ว นะครับ <laughs> มีเตะด้วยอู้ ขอจบการถ่ายทอดสดแค่นี้ครับ